สวัสดีครับกลับมาพบกับบุ๋มพระราม5นะครับวันนี้เป็นวันดีๆนะครับเป็นวันเช้าวันจันทร์นะครับฝนตกชุ่มฉ่ำเดี๋ยวจะพามาชมรถที่โชว์รูมนะครับว่ามีรถอะไรโชว์บ้างนะครับคันแรกก่อนเลยนะครับตัวนี้เลยเจ้าสปอร์ตนะครับเรียกว่าม้าป่าดูๆเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวมาแตงนะครับตัว 5.0 นะครับเป็นตัว V8 เป็นรุ่น GT นะครับตัวนี้อยู่ที่ 4,899,000 บาทนะเท่านั้นนะครับสีเทาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับโชว์รูมพระราม 5 เท่านั้นนะครับหรือติดต่อบุ๋มอย่างเดียวเลยนะครับ ฟรีนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับที่ไหนไม่มีประกันนะครับบุ๋มจัดให้นะครับแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง ผ่อนระยะสั้นนะครับ4 ปีอยู่ที่ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.89 นะครับติดต่อบุ๋มมาได้เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูคันต่อไปนะครับ นี่เลยตัวนี้เป็นตัว Everest 10 นะครับที่ไหนไม่มีรถที่เรามีรถทยอยมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้สีขาวพร้อมส่งมอบเลยนะครับมีรถในออเดอร์อยู่ประมาณ 7-10 คันนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,354,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับจัดโปรอยู่นะครับดาวเพียง 59,000 บาทเท่านั้นนะครับแถมชุดแต่งตัวแรปเตอร์นะครับพร้อมกันชนนะครับ จัดให้หล่อๆเลยนะครับหรือถ้าลูกค้าอยากผ่อนระยะยาวนะครับแถมฟรีทองคำอีก1 บาทนะครับ ยังไงติดต่อบุ๋มมาได้นะครับเดี๋ยวพามาดูคันต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแคมป์นะครับ เป็น Next Gen Wildtrak นะครับตัวนี้เป็น Wildtrak ตัว 4x4 นะครับราคาอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นก็พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับ ฟรีนะครับ เต็นท์นะครับ พร้อมคานพร้อมเต็นท์ข้างบนเลยครับและพิเศษกว่านั้นสำหรับพระราม 5 เท่านั้นนะครับยังมีตัวผ้าใบให้ด้วยนะครับ พร้อมโต๊ะเก้าอี้นะครับพร้อมออกทริปแน่นอนเลยนะครับ ดาวเริ่มต้นแค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับหรือถ้าอยากผ่อนระยะสั้นนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับอยู่ที่ 1.99 นะครับ แต่ก็ยังมีพิเศษกว่านั้นนะครับติดต่อมาได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพามาดูถัดไปนะครับทางด้านนู้นนะครับ ทางด้านนู้นจะเป็นตัวกระบะนะครับสำหรับสายใช้งานประหยัดงบดาวประหยัดงบผ่อนนะครับเน้นใช้งานนะครับดูตัวแรกเลยครับตัวนี้ จะเป็นตัว XLT เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาจัดว่าพิเศษแน่นอนนะครับราคาอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับแต่ถ้าซื้อกับบุ๋มนะครับนี่เลยราคาเหลือ 699 นะครับ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเดิมๆนะครับแต่ถ้าลูกค้าเน้นแต่งนะครับดาวเริ่มต้นแค่ 29,000 เท่านั้นนะครับจัดเต็มแต่งให้หล่อๆรอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูคันถัดมากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับเป็นรุ่น XLS นะครับราคาอยู่ที่ 994,000 บาทนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพิ่งเปิดตัวมาตอนเมษานะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ขับในเมืองไม่เมื่อยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้สั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นแค่ 29,000 เหมือนกันนะครับ หรือถ้าอยากผ่อนระยะยาวนะครับ แถมฟรีทองคำ1บาทนะครับ ได้รถไปใช้งานด้วยได้ทองด้วยนะครับ และนี่เลยสุดหล่อของเราอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น Next Gen Sport นะครับ รถพร้อมส่งมอบทันทีเหมือนกันนะครับ ทุกสีเลยครับ ตัวนี้ตัวสปอร์ตนะครับ ราคาอยู่ที่ 974,000 บาทเท่านั้นนะครับ ยังมีเต็นท์หล่อๆให้เหมือนกันนะครับ โปรโมชั่นไม่แพ้กันนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.89 นะครับ จัดให้ได้พิเศษแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจรุ่นไหนนะครับ บุ๋มมีรถพร้อมส่งมอบแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ รอไม่นานนะครับ ติดต่อบุ๋มมาได้เลย 0928835986 ครับ ขอบพระคุณครับ